สวัสดีครับ FC สาวหน่อย FC อุ้งอิง มื้อนี้ก็โอ้ยแค่เองมาเว้ามาคุยกันต่อเนาะมีเรื่องหยังน้อยเนาะมื้อนี้ ก็คือเบิ่งตามเคยครับ อันแรกก็น้องให้น้องฮ้องเพลงแต่ละเพลงเนาะ ฮ้องเพลง จังแม่นม่วนคักเนาะ แฮ่ง ฮ้องเพลงของพี่เวียงสิ โอ้ยม่วนคัก ฟังแล้วมีความรู้สึกว่า ม่วน แล้วก็พอฮ้องเพลงแล้วก็น้องก็ บ่ไปไสครับ ก็ไปนั่งข้างๆเวทีเนาะไปนั่งเซ็น เซ็นเงินเอยเซ็น ไอ้ เสื้อผ้าเอย มีแต่คนให้เซ็นให้กระเป๋าตังเอยกระเป๋าตังนำ มีแต่คนให้เซ็นให้ มาจักเป็นหยังเนาะก็บ่ฮู้คือกันว่าคือมีแต่คนอยากให้เซ็นหากอยากให้ ขอถ่ายรูปจั่งซี้เนาะ ก็งึดคือกันเนาะครับ คันว่าอ้าว เซอร์เพียเอ้ยโซเฟียจั่งซี้โซเฟียจั่งซี้เนาะ ก็คือคนก็ฮักอยู่แต่ฮักกลุ่มกลุ่มกลุ่มหนึ่งบ่ได้หลายคือน้องเนาะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็ได้ FC จากน้องนั่นแหละไปมักไปฮักไปหยังเนาะ ก็ไป เบิ่งไปดูแลกันนั่นล่ะก็คือผมนี่ก็คือคนหนึ่งก็ไปเบิ่งคือกัน อ่า แต่สำหรับน้องอุ้งอิงเนี่ยมันกลายเป็นว่าคนฮักแบบโอ้ บ่มีไผเทียบเนาะ คันน้องฮักแพงสิฮักแพงก็อีกกลุ่มหนึ่งอ่าเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งรุ่นน้องอีกเนาะ อืม มันก็ คนก็อีกประมาณนั้นนะครับบ่บ่หลายมันก็บ่คือน้อง ส่วนน้องนี่ แม้แต่ว่าไผเห็นไผรู้จักจั่งซี้โอ้ยแล้วก็เบิ่งเด้อครับมื้อนี้ เบิ่งมื้อนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอ้ อีกเรื่องหนึ่งอะที่ว่ามีคนเตรียมหม้องจอดให้ลูกสาวเรา แต่กลายเป็นว่าลูกสาวเราอะขับเลย เข้าไปข้างในพู้นครับเข้าไปข้างในแล้วเข้าไปจอดข้างใน พอดีบอสโจมาก็ได้ว่ามาขอจอดอ่าก็ตอนแรกก็เขาก็ทำเป็นเล่นโตแน่ล่ะก็คือเขาสิให้จอดอยู่แล้วครับแต่เพียงแต่ว่าเขาแกล้งเว้าแกล้งหยังเนาะ อยากให้พ่อโจลงมาเพื่อสิให้ได้ถ่ายรูปนำนั่นล่ะครับบ่มีหยังดอก <laughs> บอกง่ายๆก็คืออยากถ่ายรูปนำครับการให้จอดเลยเดี๋ยวบ่ลงมาก็สิบ่ได้ถ่ายรูป <laughs> ก็เลยอยากให้ ให้บอสโจลงมาเพื่อสิได้ถ่ายรูปนำเนาะแต่ละคนก็นั่งยืนท่า เอิดพ่อก็ได้ลูกก็ได้เนาะ พ่อก็ได้ตามลูกไป มี FC ตามลูกไป ลูกก็ นำแล้วเด้ลูกแนะนำแล้วเบิ่งแต่ เบิ่งหยังถึงว่านำแล้ว มันไล่ครับ มันหลายคักไผไผก็คืออยากให้อยากให้น้องเนาะ ไผก็อยากให้น้องแม้แต่คนหน้าเวทีจั่งซี้มาเบิ่งก็ เห็นคนอื่นให้ก็อยากให้คือกัน ผมนี่ก็คือกันขนาดว่าบ่มีแต่ก็อยากให้ให้คือกัน แต่ก็บ่ได้ให้หลายเด้อครับก็พอที่ให้นั่นล่ะคืออยากให้ว่าซั่นดอก แล้วก็มีอีกเรื่องนึง เห็นคนท้องเนาะมา อยากให้น้องนะมาจับท้องให้แน่ซั่น เพื่อสิได้ดังสิได้ ดังคือน้องว่าซั่นน่ะดังคืออีหลาให้อีหลามาจับท้องให้แน่อีหลาก็เอามือฟังที่ นั่นละฟังมือ อีกฝั่งหนึ่งกับฝั่งขวาน่ะก็เอาไปลูบๆเนาะไปจับจับลูบๆให้ ซ้ำนั่นเขาก็ นี่ดีใจ นั่นก็ดีใจเนาะก็มาดีใจก็อยากให้นั่นล่ะ ขอให้ได้ จับให้ได้ลูบให้ นั่นล่ะ คิดว่าเพื่อหยังกับเพื่อจะได้คลอดง่ายเนี่ยละความคิดเนาะเพื่อจะได้คลอดง่ายลูกอาจสิเกิดมาสิได้ดังคือน้องสิเนาะ แต่ก็เป็นบ่มีไผดอกมันเป็นไผดอกครับก็คือคนที่ พ่อเอกฮู้จักนั่นล่ะแล้วว่าเคยขาย ของอยู่ในบุญบั้งไฟนำกันก็มาเจอกันนั่นแหละครับก็เลยเขาก็โอเคเราคุยกันเป็นหมู่กันมาก่อนเนาะมันก็เป็น เรื่องดีที่มี แบบหมู่กันอีกคนนึงก็ได้ลูกได้ดังได้เด่นอ่า อีกคนนึงก็ทำมาหากินต่อไป ก็คือคนเฮาอะวาสนามันบ่คือกันเนาะ เกิดมามันก็วาสนามันแต่ละคนมันบ่คือกัน แล้วแต่วาสนาไผวาสนามันน่ะเนาะ แบบผมจังซี่มันก็ต้องทำมาหากินลำบากแน่ ยากแน่มันก็อนาคตข้างหน้าก็บ่มีไผฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใด ฮู้ตอนนี้ว่าลำบากบ่โอ้ลำบากคักแต่ก็ต้องทนสู้ครับเพื่อลูกสองคน สิได้มีอยู่มีกิน อาจจะมีน้อยก็ได้กินน้อยบ่ได้กินหลาย ขอให้ได้มีได้อยู่ให้พอมีพออยู่ เออก็สู้กันไปนะครับ เออ สำหรับน้องอ่ะคือสิเป็นแบบ ระดับดาราล่ะครับดาราดังแล้ว คนดังแล้วล่ะไปไสคือไปห้างไปสิ ไปห้างก็คือห้างแตกจังซี่ไปไสก็มีแต่คนเห็นก็มักอยากถ่ายรูปถ่ายรูปนำอยากขอถ่ายรูปนำอยากขอลายเซ็นนำจังซี่นะครับ ต่อไปน้องกันไปบ่งใดมันไปห้างเอาต่อไปเกิดไป กันนำไอ้กำกำนั่งอ่ะไอ้กำนั่นน่ะหืม กำนังเออ กังนำเออกังนำเออเว้านี่ให้ถึกแน่ <laughs> เว้าก็ผิดเด้อเนาะโทษหลายเด้อครับมันคนเฮามันเว้ายากหลายคนอีสานเนาะ ผมก็ซวยเด้ครับผมเนี่ย ไปพิมพ์ซวยพิมพ์มาได้เด้อ ซวยศรีสะเกษเด้อนี่ ผมเป็นลาวเด้อครับซวย ฮู้จักภาษาซวยบ่ครับ ไผฮู้จักก็ทักมาได้เด้อ พิมพ์มาได้ ซวย แต่ก็เว้าลาวภาษาบ้านเฮาเนาะ จักบ้านใดแน่บ่ฮู้ได้แหไปอยู่บ่งนะอยู่ไปอยู่สุรินทร์ก็เว้าสุรินทร์ว่าไปอยู่ บุรีรัมย์ก็เว้าบุรีรัมย์ มื้อนั้นไปอยู่ชัยภูมิก็เว้าชัยภูมิอีกโอ้ยสารพัดไปอยู่ร้อยเอ็ดก็เป็นเออร้อยเอ็ดกับศรีสะเกษคล้ายๆกันอยู่ มื้อนี้ก็บ่เว้าหยังหลายครับก็ไปเบิ่งนั่นเด้อครับอย่าลืมเด้อครับเด้อครับ สามมื้อ สอง สาม สี่ ไลฟ์สดของสาวน้อย เพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับเด้อสามร้อยสามสิบสามบาทอย่าลืมเด้อครับอย่าลืมเข้าไปเบิ่ง เข้าไปซื้อ เบิ่งตลกไม้นำนะครับเห็นก็บอกตลกไม้ แล้วก็โชว์ไม้ของอุ้งอิงนำ จังไดก็เข้าไปเบิ่งเอ่อเข้าไปซื้อได้คันบ่ได้ไปอยู่ไกลๆตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวผมก็สิเข้าไปเบิ่งอยู่ดอกเขาไปซื้ออยู่ ก็ ไอ้สาวน้อยแพนไอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนเพจอ่า กดเข้าไปครับ กดเข้าไปแล้วก็จะมี ไอ้ข้อความขึ้นมาเนาะ ตามนั้นละ แล้วก็ราคามันก็คือนั่นแหละ มือจังไรอะ สองสามสี่สันเห็นบอสโจบอกว่าสองสามสี่สามร้อยสามสิบสามบาทเด้อครับอย่าลืมว้าวแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมแน่เด้อผมพ่อจะได้มีคนติดตามพ่อจะได้ มีรายได้กับเขาตอนนี้ก็บ่ทันมีรายได้แล้วครับยัง หาชั่วโมงบินบ่ทันถึง <laughs> จังไดก็กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับสวัสดีครับ